Monster Kill.
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC หนุ่มไทยทุกๆท่านนะครับเนาะ พบปะกันกับหนุ่มไทยมื้อนี้วันที่3ครับพี่น้องมิถุนายน2564ครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง ที่ทำงานหรือว่าที่พักนะครับห้องพักห้องเช่า แล้วก็พื้นที่บ้านนายจ้างของหนุ่มไทยนะครับเนาะ ฟาร์ม พ่อพญายแปซะนะครับผม จากอิหร่านนะครับประเทศอิสราเอลครับผม กันที่ทางเขาบ้านนะครับพี่น้องทางเขาบ้านนะครับบ้านนายจ้างนะครับผม อันนี้ก็ต้นอินทผลัมครับพี่น้องนะครับ คนละพันธุ์กันกับหน่วยใหญ่นะครับที่ไปเฮ็ดอยู่สวนที่มันจะเฮ็ดขายนะครับตอนนี้จะเป็นประมาณประดับนะครับแล้วก็กินได้อยู่ครับแต่พันธุ์น้อยนะครับหน่วยน้อยครับ นะครับบ้าน เลขที่นะครับ504นะครับ บ้านเลขที่เก้ากับ13ครับพี่น้อง ผู้ใดเคยมาอยู่นะครับผม ต้นนี้ละผาล่ำพี่น้องครับผม ไปพี่น้องพาเขาไปเบิ่งครับ ประมาณนี้นะครับผมบรรยากาศรอบๆนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตะกร้านะครับตะกร้าใส่หมาก เทศหรือว่าหมากอินทผลัมนะครับ ที่พ่อใหญ่เราก็สั่งมาแล้วนะครับผม ตอนนี้หมากอินทผลัมก็เริ่มใหญ่แล้วครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นโรงคัดนะครับโรงคัดโรงงานโรงแพ็คนะครับ มีคนงานอยู่ร่วมกัน6คนครับพี่น้องครับ นี่ก็จะเป็นโรงงานนะครับโรงงานโรงแพ็คโรงคัดนะครับ พวกรีบก็มีใส่อยู่คันหนึ่งครับ อุปกรณ์ทางการเกษตรนะครับแล้วก็จะเห็ด อินทผลัมแน่นะครับ แล้วก็มะเขือเทศนะครับมะเขือนะครับ เห็น ขาวๆนะพลาสติกนะครับหรือว่าเน็ตดำ เตรียมที่จะไปคุ้มอัน สวนนะครับซึ่ง เป็นคำประมาณนะพี่น้องมองจะปลูกนะครับโรงเรือนนะครับ ผาเน็ตดำนะพี่น้องมาแล้วครับสั่งมาแล้วพ่อใหญ่สั่งมาแล้ว เตรียมไว้นะครับเตรียมไว้ ตอนนี้ก็เป็นช่วงหนาเรือนะครับพี่น้องครับ พาไปเบิ่งรถไถพี่น้อง มื้อนี้ก็วันหยุดพี่น้องอากาศโอ้ลมดีครับแต่ว่าแดดก็ร้อนอยู่ อันนี้พวกนะครับ ชาวบ้านเพิ่นเอิ้นอังกาลานะพี่น้อง รถไถ3คัน คันใหม่2คันคันเก่าคันหนึ่ง คันใหม่เพิ่งคันหนึ่ง เขาเจ้ายืมไปบ่ครับ อันนี้ออกไหมพี่น้องออกไหมคันนี้ เป็นรถอินเดียนะพี่น้องนะงามอยู่ครับสวยงาม ใส่ดีอยู่แต่ก็ ยังบ่กี่เดือนพี่น้องยัง เพิ่งออกมาใหม่มาหลากแตงโมได้ จักเทื่อแล้วก็เบิด หน้าแตงโม มื้อนี้ว่างๆนะครับวันหยุดพี่น้องก็เลยถ่ายสู่เบิ่งนะครับ เดี๋ยวจะพากลับไปเบิ่งอัน หม้องพักหม้องเช่านะครับ จักรยานห้างผู้ใดเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับด้านข้างติดถนนนะครับพี่น้อง ตอนเช้าก็เจ้าก็จะมาถ่ารถอยู่นี่แหละครับ แต่ว่าของหนุ่มไทยก็อยู่ เป็นของเจ้าของนะครับก็ขับรถออกจากบ้านเลยนะครับ เข้าจากด้านหลังก็ได้นะครับ มีแอร์อยู่ห้องล่ะพี่น้องมันร้อนบรรยากาศมันร้อนครับ ล้างถ้วยล้างชามพี่น้อง เครื่องซักผ้าครับผม นี่ก็จะมีตู้แช่พี่น้องนี่สบายสบาย โอ้หัวหมูบาแม่นดิเนี่ย
ครับ เอา
จักบาทเอามาจักบาท
65
65
เอาบอกให้เลย
ผมยังไงพี่น้อง
เอาให้ยินให้สิให้
เท่าไหร่วะ50 กว่าบาทมันใหญ่ ห้องน้ำห้องในครับ จักรยานเบาต่อมครับผม <laughs> ไว้ยืมขี่ไปตลาด ครับสวัสดีครับหนุ่มไทยก็จะพามาเบิ่งห้องพักคนงานทางภาคใต้นะครับว่า ไปกันเลยครับ ครับนี่ก็จะเป็นห้องพักหนุ่มไทยนะครับผม ครับก็มีสวิตช์ไฟเครื่องปรับอากาศนะครับ ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวครับพี่น้อง อยู่ห้องคนเดียวครับ ว่าหนุ่มธวัชชัยเพิ่นย้ายไปแล้วครับผม ย้ายไปหม้องงานได้หลายว่าซั่นเด้ ว่าหนุ่มไทยก็บ่ทันไปไสแล้วครับมานี่ก็อยู่นำเพิ่นนี่แหละครับ นี่ก็จะเป็นที่นอนหนุ่มไทยครับหนุ่มไทยก็จะกางมุ้งนำนะครับพี่น้อง <laughs> ย่านยุงย่านแมงไส้ครับพี่น้อง ตะกี้ก็บ่เป็นแนวนี้หรอกพี่น้องแบบว่าอันนายจ้างเพิ่นโละ ของออกจากห้องนะครับแล้วก็ หนุ่มไทยก็ได้ เอามาไว้นะครับเพราะว่าอยู่ห้องคนเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมห้องพักหนุ่มไทยที่มาทำงานอิสราเอลนะครับผม ก็สวัสดีครับหนุ่มไทยนะครับผม วันนี้ก็เข้าเรื่องเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่พากับไปเที่ยวแม่นไปเที่ยวเถอะ ไปเบิ่งมัน รอบๆบ้านนายจ้างนะครับหรือว่าที่พักที่เช่านะครับพี่น้องครับ <coughs> ขออนุญาตครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง จัก10เรื่องเนาะพี่น้องจักเรื่องที่แบบว่าคนที่กำลังตัดสินใจอยากจะมาต่างประเทศนะครับ หรือว่าเอาประเทศอิสราเอลนี่แหละครับผมงั้นเนาะครับ อิสราเอลนะครับผม วันนี้หนุ่มไทยก็มีเรื่อง มาเว้าสู่ฟังนะครับ หลังจากทำงานอยู่นี่ก็ประมาณ6เดือน 6 เดือน 7 เดือนนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับเนาะก็ คือเพื่อนร่วมงานที่มานำกัน หรือว่าหนุ่มธวัชชัยนะครับ แกก็ย้ายงานนะครับ โดยที่มี จังไดล่ะ เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับที่แกจะไปนะครับ อาจจะเป็นรายได้นะครับ รายได้ที่ ไม่ตอบโจทย์ กับการทำงานหรือว่าการ จำเป็นที่ต้องใช้เงินนะครับของแกนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับ <coughs> เดี๋ยวมาคุยกันนะครับเดี๋ยวเว้าสู่ฟังมันคุยกันเว้าสู่ฟังนะพี่น้องนะ ข้อหนึ่งนะครับทำไมต้องมาทำงานที่อิสราเอลจัง คำถามนี้ตอบยากเลยเนาะพี่น้อง มันก็แล้วแต่บุคคลนะครับ ยกตัวอย่าง เรื่องส่วนตัวของหนุ่มไทยเลยก็แล้วกันครับ ทำไมต้องมาทำงานที่ประเทศอิสราเอลนะครับ ก็เคยสอบถามหลายๆคนนะครับเพื่อนร่วมงานอย่างเช่นพญานายกหรือว่าอาจารย์เหม็นอย่างนี้แกก็เคยไปต่างประเทศมาหลายประเทศนะครับ หนุ่มไทยก็มาอิสราเอลมอง เป็นที่แรกนะครับประมาณนี้ สาเหตุที่ตัดสินใจมา ประเทศอิสราเอลนะครับ ก็ เป็นโครงการของรัฐบาลนะครับ TIC ที่เป็นจุดที่น่าเชื่อถือได้นะครับในการทำงานนะครับ คือเป็นรัฐบาลหรือว่ากรมแรงงานอหย่างที่ สามารถรับรองเฮาได้นะครับ ประมาณนี้ หนุ่มไทยอยู่บ้านก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับก็ไปทำงานทำการทำงานกรุงเทพแหน่ขอนแก่นแหน่จั่งซี้ พอไปอยู่ขอนแก่นแล้วไปเจองานที่แบบว่า ส่วนมากหนุ่มไทยจะเป็นคน ขับรถนะครับ คืองานขับรถนี่ตรงนี้เบิดก็ต้องย้ายไปอีกจังหวัดหนึ่ง งานจังหวัดนี้เบิดก็ต้องย้ายไปอีกจังหวัดหนึ่งซี้ อย่างเช่นไปอยู่ขอนแก่นจั่งซี้พองานขอนแก่นหมด เพิ่นว่ามีงานอยู่ระยองอยากได้งานอยากได้เงินหลายจั่งซี้ก็ ไปอีกพี่น้องก็ต้องย้ายครอบครัวไปอีก คือมันบ่จบนะครับคือ มันต้องย้ายไปเรื่อยๆจั่งซี้ ก็เลยตัดสินใจก่อนว่า มีแบบใดที่แบบว่าหาเงินได้หลายๆกว่านี้บ่คือหาแล้วก็ จบเลยจั่งซี้ ก็เลยตัดสินใจมานำโครงการนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะชีวิตส่วนตัว <laughs> ข้อที่สองนะครับผม มาทำงานหรือว่ามา ได้ทำงานที่ประเทศอิสราเอลแล้ว เป็นยังไงบ้างนะครับเป็นจั่งใดนะครับประมาณนี้เนาะ มาแล้วเป็นจั่งใดพี่น้องก็โอเคได้แหละเนาะ แต่ว่าก็ยังใช้หนี้บ่เบิดอยู่พี่น้องยังใช้หนี้บ่ทันเบิดอยู่เดะ รายได้อาจจะบ่ตอบโจทย์คือตุงตะวันใจเพิ่นว่านะครับก็บ่เป็นหยังครับก็ คนไทยบ่มักย้ายแหมครับ เพราะว่าเพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็ มันมีช่วงได้กับช่วง พอได้กับช่วงได้นะครับประมาณนี้ ก็มาก็ดีบ่ถามว่าดีบ่ดีครับพี่น้องดีครับได้ครับจั่งใดก็รายได้ก็โอเคกว่าบ้านเราอยู่แล้วเนาะนะครับพี่น้องนะ ครับ ข้อ3ครับงานดีไหมว่าซั่นว่า งานถามว่างานดีบ่นะครับ งานน่ะมันก็เป็นงานการเกษตรนะครับพี่น้อง เป็นงานการเกษตร ปลูกนั่นปลูกนี่ ปลูกอันนั้นปลูกอันนี้ขายจั่งซี้ นะครับ บ่ได้เป็นแบบขายเร่ขายคือบ้านเราแหมครับพี่น้องคือสิมีจุดรับส่งนะครับ คือพอนายจ้างเพิ่นเฮ็ดอันนี้แล้ว พอไปขายคือขายจุดเดียวเลยส่งที่เดียวเลยจั่งซี้นะครับ มันก็เป็นการดีอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง บ่ได้ไปเลาะขายคือบ้านเราเนาะมีหม้องจุดหม้องส่ง คือโควตาอันใดมาเพิ่นก็จะปลูกอันนั้นแหมครับพี่น้อง งานก็โอเคอยู่ครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ยังบ่ค่อยมีโอครับ8 ชั่วโมงนะครับประมาณจักเดือนละ 2-3 เดือนน่าจะได้ นะครับ ข้อที่4นะครับมาแล้ว ทำอะไรบ้างที่ กับงานสวนนะครับเฮ็ดหยังแหน่ที่เฮ็ดหยังแหน่กับ การตื่นนะครับตื่นแต่เช้าได้พี่น้อง เมื่อทำงานปกตินี่คือ วันอาทิตย์ถึงวันศุกร์นะครับวันเสาร์นี่จะเป็นวันหยุดนะครับ วันเสาร์นี่จะเป็นวันหยุดนะครับพี่น้อง ทำอะไรบ้างนะครับกิจวัตรประจำวันเลยพี่น้อง นะครับ ก็จะมีหัวหน้างานนะครับแต่วันจะพาออกไปทำงานนะครับแต่ละมื้อก็สิบ่ซ้ำกันไปเนาะอันใดแล้วก็ไปต่ออันใหม่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่นำกัน6คนพี่น้องครับ อยู่นำกัน6คนตื่นแต่เช้าพี่น้อง ตี 4นี่ช่วงนี้เพราะว่าเขางานตี 5:30นะครับ ตื่นตี 4นะครับเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเตรียมออกไป กินอยู่ หน้างานนะครับ ก็มีการพักงานพักเบรกก็ประมาณ8 โมง1รอบนะครับ จะมี2ฤดูคือ หน้าเก็บเกี่ยวกับหน้า รื้อถอนช่วงนี้จะเป็นหน้ารื้อถอนนะครับพี่น้อง ช่วงเก็บเกี่ยวเก็บผลผลิตนี่ นะครับก็ผ่านมาแล้วคือจะเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับช่วงเดือนธันวาคมกราประมาณนี้ครับพี่น้อง ครับ พูดถึงช่วงนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะตื่นคือหน้าเก็บเกี่ยวเอาช่วงปัจจุบันเลยตอนนี้เลยณตอนนี้นะครับ ก็ ตื่นตี 4เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วก็คือเตรียมเอาไปกิน 8:30 เทื่อเดียวนะครับเทื่อเดียว นะครับ หลังจากนั้นก็ประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งก็เข้าบ้านนะครับผมเข้ามาพักผ่อนนะครับทำงาน8 ชั่วโมงครับช่วงนี้ แต่จะเป็นช่วงหน้าเก็บเกี่ยวนะครับก็จะประมาณ ต้องทำออกไปกิน2รอบคือ8 โมงกับเที่ยงนะครับแล้วก็ทำงานถึงประมาณ5 โมงเย็นนะครับ5 โมงเย็นหรือ6 โมงเย็นแล้วแต่ช่วงระยะงานระยะเวลาในการเก็บนะครับว่ามื้อนี้ เก็บหน่อยหรือว่าเก็บหลายนะครับ เพราะว่าเก็บแล้วเราต้องเข้ามาแพ็คแล้วก็ไปส่งอยู่ โรงงานโรงแพ็คอีกเทื่อนึงนะครับหรือว่าจุดร่วมที่แบบว่า ร่วมกันจุดส่งสินค้านั่นแหละครับประมาณนั้นนะครับคือบ้านเฮาก็จุดส่งสินค้านะครับ ประมาณนี้นะครับ บัดนี้มีคำถามมาอีกคือ หน้าไหนได้เงินดีนะครับ ช่วง ฤดูเก็บเกี่ยวนะครับช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกรานะครับ นี่ครับช่วงนี้ ก็จะเป็นเฉพาะช่วงนี้จะมีโอนะพี่น้องเก็บเกี่ยวเก็บ ไม่ว่าจะเป็นเก็บมะเขือเทศเก็บ แตงโมอหย่างประมาณนี้นะครับที่ผมเฮ็ดอยู่นะครับเนาะ เก็บเมลอนประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีโอในช่วงนั้นนะครับบ่ต่ำกว่ามื้อละ2ชั่วโมง3ชั่วโมง4ชั่วโมงก็มีนะครับผม บัดนี้หน้าร้อนนะครับ หน้าร้อน หน้าร้อนหรือว่าหน้ารื้อถอนก็คือช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็ทำงานแค่8ชั่วโมงนะครับ หยุดเดือนละ4วันนะครับผม หยุดเดือนละ4วัน ทำงาน26วันนะครับ กับค่าแรงกันนี่นะครับ160ครับผม160คูณ26นะครับ บวกด้วย เรทเงิน แต่ละเดือนที่เมืองไทยนะครับผม ก็จะ บ่ต่ำกว่า9บาทครับผมก็ อาจจะได้อยู่ 30,000 กว่าบาทนะครับ ข้อที่6นะครับผม มาปลูกกับเก็บเกี่ยวนะครับคุยไปแล้วนะครับผมลืมไปเลยคุยไปแล้วนะครับ มาข้อ7เลยครับผมนารื้อถอนครับพี่น้องรื้อถอน แล้วก็เตรียมปลูกก็คือช่วงนี้รื้อถอนอยู่ครับทำงาน8ชั่วโมงนะครับเตรียมปลูก อีก ก็จะมีปลูกเมลอนอยู่นะครับเมลอนอยู่ช่วงหน้านี้นะครับหน้าร้อนนี่ ก็ยังกำลังเตรียมพื้นที่อยู่นะครับผม2โค้งก็ประมาณ10ไร่นะครับ10ไร่ก็ ชุดหนึ่งก็ประมาณ13หลัง14หลังนะครับ ก็จะได้ปลูกหลายอยู่ครับเพราะ นายจ้างมันก็เตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะครับ ทั้งพวกผมครับ ทีมงานก็เตรียมพื้นที่อยู่เนาะครับเนาะ ข้อ8นะครับผม อยู่โซนภาคใต้นะครับหนุ่มไทยได้ทำอะไรบ้างนะครับผมครับมีสวน แตงโมนะครับผมแตงโมนะครับแตงโม นะครับ เมลอนนะครับ เมลอนนะครับมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศ แล้วก็ มะม่วงนะครับหรือว่าบักม่วงนั่นแหละครับก็มีบักม่วงมีอยู่สวนหนึ่งนะครับ สวนหนึ่งก็ประมาณ5 ไร่นะครับเพิ่นกำลังวางแผนว่าจะเปิดปลูกเพิ่มอีก สวนหนึ่งนะครับก็น่าจะเป็น10 ไร่เพราะว่าเพิ่นมีโควตามาอีกแล้วนะครับ แล้วก็ หมากเดชนะครับผมหรือว่าอินทผลัมเนาะพี่น้องเนาะมีอยู่สวนหนึ่งประมาณ5 ไร่คือกันครับ ก็ยังเฮ็ดอยู่ตอนนี้ก็ออกหมากแล้วนะครับก็มีงานตรงจุดนั้นช่วงหน้าร้อนอาจจะได้เก็บนะครับตอนนี้หมากก็ใหญ่แล้วเริ่มจะใหญ่แล้วเนาะพี่น้อง ครับผม ข้อที่9นะครับผมการใช้ชีวิตนะครับการใช้ชีวิต อยู่ทางพี่นะครับผม เหมือนบ้านเราไหม บ่คือปานใดพี่น้องเพราะว่าบ้านเฮายังได้ไป หาแนวอยู่แนวกินนะครับยังไปหาเก็บเห็ดตึกปูตึกปลาอยู่พี้บ่มีเลยพี่น้องซื้ออย่างเดียวครับ ซื้ออย่างเดียวครับ กินของอาหารช็อปอย่างเดียวนะครับทางหนุ่มไทยอยู่ก็เป็นแบบว่า นายจ้างมันจะซื้อข้าวให้ไหมครับซื้อข้าวให้นะครับส่วนกับเฮาก็ซื้อเองนะครับ ข้าวแล้วก็ห้องพักห้องอะไรเนี่ยที่เราอยู่ เราก็ไม่ได้เก็บค่าอะไรนะครับผม นะครับ ตรงจุดที่หนุ่มไทยอยู่เนาะครับเนาะ พูดถึงหม่องเจ้าของอยู่นะครับบ่ได้เว้าถึงจุดอื่นนะครับเนาะพี่น้องครับ อาหารก็เป็นการซื้อมากักตุนไว้นะครับ UP เพิ่นสิเปิด ร้านค้าให้ ทางคนงานไทยนี่เซ็นนะครับ หรือว่าเปิดช็อปนั่นแหละครับ เซ็น นะครับก็จะมีงบอยู่ประมาณ ไม่เกิน 1,500 เชเกลนะครับผม เฮาประหยัดได้หลายเฮาก็เหลือเงินส่งบ้านหลายนะครับพี่น้องนะมีหยังก็กินไป บ่มีก็กินคือเก่า <laughs> แม่นบ่ นะครับ ซื้อพวกเครื่องครัวนะพี่น้องเครื่องครัว น้ำปูน้ำปลาพริกชูรสน้ำปลาอหย่างประมาณนี้แหละครับแล้วก็ กับข้าวกับน้ำนะครับเป็น พวกหมูพวกเนื้อ ปลากุ้งจังซี่ครับก็มีเป็นอาหารแช่แข็งนะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้อาหารแช่แข็งอย่างเดียวครับ แล้วก็มาเพราะว่าทั้งห้องพักก็จะมี ตู้ฟรีซอยู่นะครับ เก็บได้นะครับเก็บได้นะครับ9เรื่องนะครับ9เรื่อง10เรื่องเรื่องที่10หนุ่มไทยจะมาเว้าเรื่องสุดท้ายได้ป่ะครับวันนี้ แต่ก่อนหนุ่มไทยก็มานำกัน2คนนะครับ2คน แต่แกก็ว่า บ่โอเคว่าซั่นครับ แกก็เลยขอย้ายงานนะครับไปอยู่นำพี่น้องทางใดผมก็บ่รู้ดอกครับ ย้ายไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่หนุ่มไทยอยู่กับพ่อใหญ่นายก ชาเมนนะครับแล้วก็ทีมงานรวมทั้งหมดก็6คนครับ พูดถึงเรื่องการย้ายงานนะครับ ก็มีหมู่อยู่ผู้หนึ่งนะครับ บ่าว พันนะครับแกอยู่ทางภาคเหนือนะครับเฮ็ดสวน สวนองุ่นนะพี่น้องก็โทรมาเล่นนำแทบทุกมื้อแกบ่โทรมาหนุ่มไทยก็โทรไปเล่นนำคือเก่าครับผมคุยกันนะครับปรึกษากัน แกว่าทางพุ่นว่าวีซ่าว่างนะครับต้องการคนงาน แต่หนุ่มไทยก็ยังว่าโอ้ยังครับ <laughs> บ่ทันไปไสดอกครับยังอยู่นี่ก่อนนะครับเพราะว่า หม้องพักของเช่าก็ถือว่าโอเคนะครับค่าแรงก็มันมีช่วงได้ กับช่วงได้หลายกับช่วงได้นะครับก็ประมาณนั่นแหละครับ ยังบ่ทันไปไสอยู่นี่ก่อนเนาะครับเนาะ น้ำพันมันก็ว่าทางพี่โอเคเด้ว่าซั่นว่าเลิก2 ทุ่มทุกมื้อ มื้อหนึ่งก็ได้โอหลายว่าซั่นว่าบ่ต่ำกว่า 6-7 พันว่าซั่น ก็บ่เป็นหยังครับสู้ๆคือกันครับผมเอาไว้ซะก่อนเนาะครับโอกาสดีๆค่อยว่ากันนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับผม หนุ่มไทยก็รู้จักหลายอยู่ครับหลายหมู่นะครับ อยู่โรงเพาะโรงหยังก็รู้จักครับผมก็โทรคุยไปเล่นนำ บ่าวเลิงสันจั่งซี้นะครับแกก็มา 3-4 ปีแล้วครับให้คำปรึกษาอยู่ครับผมคุยกันนะครับ แตกต่าง แต่ละหม่องก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ตามนั้นล่ะผู้ใดมาทางพี่ก็ สู้ๆครับผมอดเอาจักหน่อยช่วง หน้า ฤดูร้อนนะครับหรือว่าหน้าแล้งเพิ่นนี่ล่ะครับ <laughs> มาอัดคลิปให้พี่น้องฟังนะครับคุยหลายเรื่องมื้อนี้ครับผม หลายนาทีนะครับผม จะได้ก็ฝากช่องหนุ่มไทยนำด้วยครับเด้อหนุ่มไทยเกษตรกรต่างแดนครับผม เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ทาง หัวหน้าทางใดล่ะ บ่าวโชคชัยเพิ่นก็ เรียนจบได้พี่น้องจบตั้งปี5 ปี 3 เดือนนะครับผมเดินทางกลับบ้านกักตัวอยู่ช่วงนี้นะครับ เวลาเพิ่นได้สดก็ทักแชทเพิ่นก็ไปอยู่เนาะครับเนาะก็เป็น FC เพิ่นคือกันครับผม ช่องใหม่ๆ <laughs> สู้ต่อไปพี่น้อง เอาหนุ่มไทยก็มาซ้ำนี่แหละครับผม ลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี่แหละครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ